แกงปูใบยี่หร่าคุณยายแมว นี่ มีคนมาลองชิมด้วยนะคะวันนี้ น่าฟินจังเลยอ่ะ ฮะ อร่อยไหม อ่ะ เดี๋ยวเคี้ยวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราดูก่อนสิว่าหน้าตามันเป็นยังไง อ๋อ มีเครื่องเคียงด้วย โอ้ ไหนว่ามาซิว่า แกงปูใบยี่หร่าคุณยายแมวเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ก็เอ่อตัวแกงก็คือ เข้มข้นมากแล้วก็ไม่เผ็ดมากกำลังโอเคค่ะ มีเนื้อปูด้วยเยอะด้วยอร่อย
อืม รักแฟนไหมคะ
<laughs> รักค่ะ
อ๋อเหรอ